วันนี้จะขอแนะนำร้าน café สุดเก๋ย่านหัวลำโพงนะคะ ที่ชื่อว่าร้านฉีหลินค่ะ ร้านฉีหลินนี่นะคะ ถ้าแปลเป็นไทยเนี่ยแปลว่ากิเลนค่ะ ซึ่งตำแหน่งที่ตั้งเขานะคะ อยู่ที่ 1862 ถนนไมตรีจิต แขวงป้อมปราบ เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายนะคะ ซึ่งร้านนี้เนี่ย โอ้โห พอเปิดเข้ามานะคะ เรานี่เซอร์ไพรส์มากๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเป็นร้านที่ตกแต่งด้วยวัสดุอุปกรณ์ที่แบบว่าเป็นของโบราณของจีนนะคะ ซึ่งแบบดูขลังแต่ว่ามีเสน่ห์มากๆ นี่เลยนี่เลย เราก็ตามรอยโซเชียลนี่แหละค่ะ ไปที่ร้านฉีหลิน ที่ร้านนะคะ เขาก็จะให้ iPad มา 1 เครื่องค่ะ แล้วก็มีเมนูมาให้ดูนะคะ ว่าอาหารแต่ละชนิดเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง นี่ก็เป็นทางเดินที่จะเข้าไปข้างในนะคะ เพื่อที่จะไปเลือกที่นั่งค่ะ เราจะเลือกนั่งชั้น 1 ก็ได้ ชั้น 2 ก็ได้ หรือชั้น 3 ก็ได้นะคะ ซึ่งเขาก็จะตกแต่งแบบสไตล์จีนโบราณเหมือนกันทั้ง 3 ชั้นเลยค่ะ ซึ่งแต่ละชั้นนะคะ ก็จะมีเสน่ห์แตกต่างกันค่ะ นี่เป็นบริเวณชั้น 1 นะคะ ดูขลังสวย แล้วก็เก๋ไก๋มีเสน่ห์ น่ารักมากๆเลย คือเรารู้สึกว่าร้านนี้เนี่ยเราเพิ่งรู้จักนะคะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเป็นร้านที่ดึงดูดใจมากๆ อยากให้เพื่อนๆได้ลองตามรอยกันไปดูนะคะ นี่เป็นบริเวณชั้น 2 ค่ะ นี่เขาจะตกแต่งด้วยเปียโน แล้วก็ไปถ่ายรูปเล่นได้นะคะ แล้วก็เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของชั้น 2 นะคะ ก็คือองค์เจ้าแม่กวนอิมค่ะ สวยงามมากๆเลย ส่วนอาหารนะคะ วันนี้เราออเดอร์ นี่เลยค่ะ เป็นรังนกนะคะ หน้าตาดูดีทีเดียว แล้วก็ได้รังนกเยอะมากๆด้วย ที่สำคัญอร่อยกลมกล่อม แล้วก็รสชาติหวานกำลังดีเลยค่ะ ส่วนอีกเมนูหนึ่งก็จะเป็นGolden Fish นะคะ หรือบัวลอยปลาค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะปั้นเป็นรูปปลา แล้วก็ลอยมาในน้ำเต้าหวยนะคะ ดูสิดูสิเต้าหวยเขาก็จะทำเหมือนเป็นน้ำ ส่วนปลาก็เหมือนลอยได้บนน้ำ แล้วก็ตกแต่งมาในเรียกว่ามีดอกไม้ประดับด้วยนะคะ ที่สำคัญคือรสชาติอร่อยมากๆ ละมุนลิ้นแล้วก็เหมือนละลายในปากเลยล่ะค่ะ รสชาติอร่อยมากๆเลย ชอบมากๆเลยค่ะ นี่เป็นบริเวณชั้น 3 นะคะ ก็เรียกได้ว่าสวยทั้ง 3 ชั้นเลยล่ะค่ะ สำหรับใครที่อยากตามรอยไปได้เลยค่ะ ที่ร้านฉีหลิน รับรองว่าจะประทับใจเหมือนกับเราและน้องสาวที่ไปในวันนี้ค่ะ ให้ 10 เต็ม 10 เลยค่ะ ประทับใจมากๆเลยวันนี้ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย